สวัสดีครับผมช่องไอ้ป่า1994นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการติดตั้งใส่แหนบแอดนะครับหรือว่าแหนบนุ่มนะครับ ก็ทำให้รถสูงขึ้น2นิ้วนะครับข้างหลังเนาะเดี๋ยวมาดูเครื่องมือที่ใช้นะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มีเป็นแหนบแอดนะครับหรือว่าแหนบนุ่มนะครับก็คืออันนี้เป็นแหนบของยี่ห้อของ GS1 นะครับ ราคาประมาณ 2,400 แล้วก็ต้องมี สะดือแหนบนะครับใส่เนาะต่อตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็ราคาผมซื้อมา40 บาทต่อ1อันนะครับ แล้วก็สาแหรกนะครับ ยาว 7.5 นิ้วนะครับ ถ้าถามว่าใส่ของเดิมได้ไหม ให้ดูข้างหลังนะครับว่าสามารถใส่ได้ไหม ก็คือนี่ข้างหลังนะครับก็คือเห็นไหมว่า มันเสมอเลยนะครับไม่สามารถใส่อันเดิมได้นะครับเพราะว่าถ้าใส่แหนบไปตรงนี้นะครับก็คือมันจะยาวขึ้นไม่สามารถล็อกตรงนี้ได้ เราก็จำเป็นต้องเปลี่ยนเป็น สาแหรกยาว 7.5 นิ้วนะครับ มาดูเครื่องมือที่ต้องใช้นะครับอันนี้ก็ไม่ถือว่ายากมาก มีเบอร์ 14 นะครับเอาไว้ขันสาแหรกนะครับ ขันสะดือแหนบ นี่นะครับตัวนี้เนาะ แล้วก็เบอร์ 17 ขันหูโช้คนะครับเบอร์ 19 ขันน็อตสาแหรกนะครับ แล้วก็หรืออาจจะมีตัวช่วยก็เป็นพวกลูกบล็อกหรือว่ากอกแกะก็ได้นะครับ แล้วก็แม่แรงนะครับสิ่งสำคัญเลย นี่ก็ ขึ้นรถประมาณนี้นะครับหลังๆคัดซีเนาะ ง่ายๆเดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับว่า ก่อน ยกนะครับสูงเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะไม่ผิดตอน คลิปที่แล้วนะครับประมาณ18 เซนนะ นี่นะครับ จากยางนะครับ นี่นะครับ18 เซนเนาะก่อนใส่แหนบแอดนะครับ โอเคก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราเนาะ ถอด โช้คนะครับ เบอร์ 17 นะครับตัวนี้นะครับ ครับก็มาขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็แกะโช้คแล้วก็ดันโช้คขึ้นให้สุดนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ต้องรอ ลองคัสซีก่อนนะขั้นแรกที่ผมเคยบอกคลิปต้นคลิปว่าให้เอา ไม้หรือว่าแม่แรงเหล็กก็ได้ลองคัสซีก่อนให้มันรถมันลอยเนาะเพราะว่าถ้าเราแกะปุ๊บอ่ะเดี๋ยวรถมันจะยุบลงมามันจะกระแทกเราอันตรายครับอันตรายมาก แล้วขั้นตอนไปก็คือเอาแม่แรงนะครับ ขึ้นนะครับประมาณนี้เนาะ เพื่อล้างตัวนี้ไว้เพราะเวลาเราคลายน็อตเบอร์19มันจะไม่ก็เลยไม่ค่อยแหนบไม่อาเนาะมันก็จะค่อยๆล้างค่อยๆไหลออกมา เดี๋ยวมาเริ่มทำนะครับ นี่นะครับแกะออกมาแล้วนะครับไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เอาตัว สะดือแหนบนี้ออกนะครับเพราะว่าต้องเปลี่ยนของใหม่เนาะไม่สามารถใช้ของเก่าได้ ครับก็ให้เรานะครับ ขึ้น แม่แรงขับคานเพลา หลังซ้ายขวานะครับแล้วก็เอาคีมล็อกเนาะจับก็ได้เพราะว่ามันจะติดหน่อย ขึ้นมา นะครับ ก็ต้องยกสูงๆหน่อยไม่พอเนาะ ขึ้นอีก นิดหนึ่ง โอเคนะครับออกแล้วนะครับทีนี้ก็เอาของใหม่มาใส่นะครับ ครับถ้าสมมติว่า สะดือแหนบที่เราซื้อมาของใหม่เนาะมันยาวไปก็ กะตัดให้มันสั้นลงสักนิดนึงเพื่อให้เราไม่ต้องยกตัวนี้สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ก่อนใส่ก็เอาไม้รองนะครับ เพื่อกันเนาะ อันตรายเพื่อไม่ลงแม่แรงล้มแล้วก็แย่ไปใน รู สะดือแหนบเนาะ นี่นะครับ สังเกตนะครับมันจะมีแผ่นเนาะใส่แผ่นด้วยนะครับเป็นกัน อะไรนะกันเสียงแหนบแอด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 เนาะ หรือถ้ามีงบหน่อยก็เปลี่ยนได้นะครับ แต่จริงๆงานอันตราย โอเคปึ๊บ พอใส่นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ต่อไปก็เป็น ใส่แหนบแอดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก่อนใส่แหนบแอดก็เอาลงก่อนก็ได้นะครับ กันเอาไว้ก่อน โอเคนะครับ ครับก็ถ้าใส่ สะดือแหนบนะครับ แล้วก็เอาเพลาลงเลยครับประมาณนี้เนาะ ทีนี้ก็มาต่อไปก็มาใส่แหนบแอดนะครับหรือว่าแหนบนุ่มเนาะ ก็ในแหนบก็จะมีบอกเนาะนี่นะครับเป็นรูปหน้ารถนะครับ นี่นะครับก็คือให้หันหัวตัวนี้เนาะตามลูกศรเลยไปหน้ารถนะครับ อันนี้ไว้ข้างหลังก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีพลาสติก ก็คือถ้าเรานี่ของเดิมเนาะทีนี้ เรามีแหนบเพิ่มปุ๊บ แล้วก็ DIY แก้ขัดนะครับเอาเป็นแกลลอนน้ำมันนะครับประมาณนู้นเนาะ เอามาตัดนะครับ เพื่อลองซับนะครับ ถามมันไม่ลองได้ไหมได้นะครับแต่อาจจะเกิดเสียงดังเพราะว่าเหล็กกับเหล็กเสียดสีกันเนาะ ทีนี้ก็แหนบบรรทุกนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มใส่กันนะครับ โดยขั้นแรกนะครับ เอาแม่แรงตั้งไว้ เพื่อช่วยเป็นตัว เอาแหนบขึ้นเนาะไม่ได้ไม่หนักมาก ทำคนเดียว เดี๋ยวมาเริ่มกันนะครับ ก็ผมลืมอีกวิธีหนึ่งก็คือ ลืมบอกไป จระบีนะครับ ทาบริเวณปลายลูกยางนะครับ ผมลืมข้ามไปอันนึง ถ้าไม่ทาได้ไหมก็ได้นะแต่ผมว่าถ้าทามันจะทำให้เรื่องความนุ่มขึ้นเนาะเรื่องการเสียดสีนะให้ยางมันลื่นตัวนะ ทาหน้าหลังเลยนะครับ ก็ช่วงที่เราขัน สะดือแหนบนะครับให้เราเล็งแหนบด้านหลังด้วยนะครับว่ามันตรงไหมนะครับ แล้วก็สังเกตพวกแผ่นพลาสติกนะครับว่า มันตรงไหมนะครับก็มีแค่นี้เนาะ ทีนี้ก็มาทำการ ดันเพลานะครับให้ลงไปใน มันจะมีรูครับเนี่ยรูใน เรียกว่ารูเพลาข้างเพลาข้างซ้ายขวาแหละ ลงไปรูปุ๊บทีนี้ก็เราก็เอาเลื่อยนะครับหรือว่าหินเจียก็ได้ ตัดออกสักหน่อยประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับเพื่อเพราะมันยาวจัดนะครับมันจะไม่สวยเนาะต้องตัดออกให้แน่นเลยแล้วก็ตัดออกนะครับ ก็ นี่นะครับ ตัดสะดือแหนบแล้วนะครับต่อไปก็เป็นการ ใส่สาแหรกนะครับ ซึ่งของผมจริงๆเนาะข้างบนมันจะมีก็เรียกกล่องข้างบนนะแต่ของผมไม่มีนะครับเพราะผมตัดออกแล้วแล้วก็เอาใส่เป็น ลูกยางรองของ Mitsubishi นะครับ แล้วก็นี่นะครับสาแหรกนะครับ 7.5 นิ้วนะครับ ขออภัยด้วยนะครับพอดีผมทำ จะมืดแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นแล้ว ก็จะพยายามให้มันชัดๆนะครับ แล้วก็ใส่นะครับแล้วก็เล็งเนาะ พอใส่ น็อตล็อกสาแหรกล่างนะครับก็ จัดตัว สาแหรกข้างบนนะครับให้อยู่ ระหว่างกลางเพลานะครับ สังเกตเนาะสังเกตตัว นี้ตรงนี้ครับให้มันพอดีเนาะ จัดตัว ยึดเต้าแหนบสาแหรกนะครับ แล้วก็ขันยึดได้เลยนะครับ ก็ถ้าขันเสร็จแล้วนะครับ นี่เนาะ โช้คนะครับ ก็คือเอารถลงก่อนนะไอ้ผิด เอาที่หนุน รถลงมาเห็นละ เอาที่หนุนรถลงก่อนนะครับ เพราะว่าโช้คจะยืดไม่ถึงเนาะ พอเอาเหล็กรองรถออกนะครับ ก็ยืดโช้คมานะครับ นี่ครับก็คือโช้คเนาะ ถ้าถามว่ามันพอดีแบบนี้ดีไหมไม่ดีนะครับ ไม่มีระยะไม่มีการยืดหยุ่นของโช้คครับ คือมันตึงเกินไป ซึ่งผมจะต้องซื้อตัวเขาเรียกอะไร ตัวเสริมหูโช้คมานะครับ ประมาณยกได้ ยาวได้อีกประมาณนี้นะครับ ก็คือจริงๆมันต้องยาว ถ้าจากนิ้วผมนะนี่นิ้วผมใช่ไหม ยาวถึงประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะดีกว่าเนาะแบบนี้มันเท่ากับว่าโช้คมันดึงตึงเกินไปไม่ดีนะครับ ก็แต่ผมก็ใส่ให้สามารถใช้งานได้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยสั่งมาก็เดี๋ยวตอนเปลี่ยนเดี๋ยวผมเอามาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ใส่ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับไม่ยากนะครับตัวนี้เนาะ ครับก็เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูทรงนะครับ นี่นะครับหน้ายก 1.5 นะครับ หลังยก 2 นะครับ ก็จะเหมือน ตอน ทรงเดิมเนาะเพราะทรงเดิมน่าจะต่ำๆอยู่แล้วหลังจะสูงหน่อยก็เหมือนเดิมเหมือนทรงเดิมนะครับ ก็ ครั้งที่แล้วนะครับ เคยวัด ล้อหน้าให้ดูกันแล้วนะครับ ให้ดูอีกทีนะครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่20ประมาณ20นะครับ ข้างหน้าเนาะข้างหน้ายก 1.5 นะครับ ข้างหลังนะครับจาก 18 เซนเนาะ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ เป็นจาก 18 นะครับ ประมาณ 22 นะครับ แตะยางเนาะขึ้นมา 22 นะครับ โดยการ ใส่แอบแน่นนะครับ แหนบแอดและแหนบนุ่มนะครับ ยก 2 นิ้วเนาะ ก็ตอนนี้ก็เหลือแค่ เปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมาเทสแล้วก็รีวิวนะครับ ให้ฟังกันนะว่าความรู้สึกการใช้งานนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ที่ติดขัดก็มีแค่ตัวโช้คนะครับ ก็คือจะต้องซื้อข้อต่อโช้คนะครับ มาเพราะว่าโช้คผมมันสั้นไปหน่อยนะครับ ระยะให้ตัวมันไม่พอนะครับ ก็แล้วจะมารีวิว ช่วงสว่างให้ ชมมันอีกทีนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ